สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยรัฐบาลนะครับ 2 ตัวล่าง วันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะครับ ใกล้จะถึงนี้นะฮะ หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่าง ผมคิดได้ตามนี้นะครับ จับคู่กันนะครับเนี่ยนะฮะ หลัก 10 หลักหน่วย เขียนหลัก 10 ก่อนแล้วเอาหลักหน่วยไปต่อทีละตัวนะครับ สมมติว่าหลัก 10 เป็น 0 นะครับ ก็ จะได้เป็นเลข 2 ตัวล่างก็คือ 01 นะครับ 05 08 09 นะครับ ถ้าหลัก 10 เป็น 8 นะครับ ก็จะเป็น 81 81 เนี่ยนะฮะ ผมจับให้นี่นะครับ 85 88 89 89 ด้วยนี่นะฮะ 71 75 78 79 61 65 68 69 นี่นะครับ อันนี้คือทั้งหมด 16 ชุดนะครับ ผมตัดให้มันเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบเลขที่ผมตัดทิ้งไปก็ลอง เขียนดูแล้วก็ถ้าชอบก็ซื้อเลยนะฮะ อันนี้เป็นเลขที่จับให้ทั้งหมดนะครับ เลข 2 ตัวล่าง ก็คิดตามสูตรนะครับ อย่างละ 2 สูตรแล้วก็ปรับ แล้วก็คาดเดาเอานะครับ ตามนี้นะฮะ อันนี้เป็นสูตรนะครับ ผมไม่ได้เขียนให้มันสวยงามนะครับ อันนี้หลัก 10 ล่าง 1 สูตร อันนี้ก็ 10 ล่าง 1 สูตรนะครับ ส่วนข้างล่าง อันนี้หลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้ก็หลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับ ก็สรุปแล้วผมจับให้ตามนี้นะฮะใครชอบเลขไหนก็เน้นเลขนั้นนะครับ ซื้อบนซื้อล่างซื้อตัวกลับไปด้วยนะครับ ตัวที่เราชอบตัวที่เราเน้นนะครับ ส่วนตัวที่เราไม่ชอบ ก็อยากให้ซื้อกันไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครเดาได้ถูก ตลอดทุกงวดนะครับ บางทีสูตรมันเข้าแต่เราจับไม่ถูกนะครับ มีหลายครั้งมากนะฮะ เลขเด่นก็ ผมให้เป็นเลขประจำวันนะครับ158นะฮะ8มีหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ก็สามารถออกตัวกลับได้นะครับ เลขส่วนใหญ่ที่ผมจับให้เป็นเลขที่ผมถูกมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ เกือบทุกเลขนะครับ ผมถูกมาเกือบหมดนะฮะยกเว้นน่าจะเลข56ผมถูก65นะครับ นอกนั้นถูกมาหมดแล้วนะครับ81ขออภัยครับ81ก็ยังไม่ถูกนะฮะ มีแค่2เลขที่ยังไม่ถูกที่เหลือถูกมาหมดแล้วนะฮะ05 71 68 79 78 89นี่ถูกมาหมดแล้วนะฮะ ก็มีแค่2เลขที่ยังไม่มีดวงนะครับ ก็คือ81กับ65565นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เทียบกับอาจารย์สำนักอื่นๆท่านอื่นๆนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุด อยากให้เน้นเลขประจำวันเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ก็ได้นะครับ เลขประจำวันนี่นะฮะ วันเสาร์นะครับ วันที่1สิงหานะครับ158เห็นไหมครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคที่ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยต่างประเทศนะครับ ไทยลาว ฮานอยนะครับ มาเล แม้กระทั่งหุ้นดาวโจนส์นะครับของอเมริกานะครับ เข้าหมดนะครับ เลขกำลังวันนะฮะ ก็ ผมก็พยายามจับให้มันเข้าเลขประจำวันนะครับ ก็เน้นเลขประจำวันแล้วกันนะครับ158อาจจะซื้อขึ้นซื้อลงใกล้เคียงนะครับ8อาจจะเป็น7หรืออาจจะเป็น9อย่างนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ